จะไม่ vlog ก็ต้อง vlog อ่ะ vlog ขิงข่าคุณวันนี้กลับมาแล้วนะ ตอนนี้อยู่ที่ Lake District ตอนนี้อยู่กลางหุบเขาเลยอ่ะนะฮะ ชื่อตอนนะฮะ ลูกกอล์ฟหลบสวีทแฟนหนุ่ม ขอความเป็นส่วนตัว ด้านแฟนคลับสวนแรง ถ้าอยากได้ความเป็นส่วนตัวจะ vlog ทำไม เจ้าตัวนิ่งงดตอบคำถาม นั่นคือชื่อตอนเราไปกันนะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ Lake District เดี๋ยวถ้า คลิปต่อไปเนี่ย ถ้าว่างว่างแหละ เอาไม่มีเวลาทำอย่างอื่นอยู่แล้ว เพราะว่ามาพักผ่อน จะถ่ายกระท่อมให้ดู นี่คือทางเข้ากระท่อมดิฉัน นะ แล้วก็นี่โซนใกล้ๆกระท่อม ซึ่งคือดีมากนะฮะ เดี๋ยวก่อนหลัวไปไกลแล้ว ซึ่ง พอเป็นทุกอย่างของเราเป็นทั้งแผนที่ เป็นทั้งตะกล้องหายไปแล้ว แต่ตรงนี้จะบอกเลยว่า น่ารักมากให้ดูก่อน เพราะว่าช่วงนี้มืดเร็วไง นะฮะ นะฮะ โอ้โหคุณ คือเป็นทริปที่พี่แพนกับพี่พอว่า เนี่ย อยากจะมากันนะฮะ ตั้งแต่ 7-8 ปีก่อนแล้ว คือเป็นทริปที่เราคุยกันว่า เฮ้ย มาเหอะ 7-8 ปีแล้ว แต่ว่าปกติเนี่ยพอเขาจะมาประมาณช่วงเหมือนแบบ summer ช่วงอากาศดีๆ แล้วมันไม่เกิดขึ้นสักที ครั้งนี้พี่ก็เลยแบบพอไม่ได้แล้ว กูต้องมาแล้วล่ะ ก็เลยมาในช่วง autumn ซึ่งคนน้อยมากแต่ดีแต่ดีแต่ดี จะบอกว่า คือไกลอ่ะ เป็นการเดินทางที่มาไกลมากเลย แล้วก็ไกลสิมาจากทุ่งลุงอ่ะนึกออกไหมไม่ต้องเทียบจากแค่ลอนดอนหรอกนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ทางเหนือ เหนือเปล่าวะเป็นคนจำทิศจำทางไม่ได้ด้วย เหนือแหละมั้ง แต่ตอนนี้ หลัวไปไหนแล้วนะฮะ มีคนอยู่ในแบบที่นี่อ่ะก็น่าจะพี่พอบอกใน อย่างที่อยู่จริง100กว่าคนเองมั้งทั้งหุบเขาเนี่ย150มั้ง หรือครัวเรือนไม่รู้นะ ตอนเช้าเมื่อกี้ตื่นสายอ่ะไม่ได้ฟังด้วยอ่ะ น่ารักมากเราอยู่ที่บูธนะ ตอนนี้ก็นี่ข้างๆก็จะมีผับนะฮะ vlog ขิงข่าของจริงวันนี้เนี่ยคือจริงๆจะไม่ได้เดินแบบ ไม่ได้เดินเยอะมาก เพราะว่าจะไปแค่น้ำตกนะแถวบ้าน เพราะว่าเราอะมา1อาทิตย์ แล้วคือพี่ขี้เกียจอะพี่แบบบอกพอว่า I'm here ไม่ใช่บอกว่า I'm here นะ บอกว่าขอเวลาก่อน เพราะว่าขอเวลาปรับก่อน และ ดูวิว ข้างหน้า เจอแล้วเขาอยู่นั่นนั่นเอง ไปถ่ายรูปอยู่ ให้เขาไปถ่ายรูปอย่างอื่นบ้างเถอะถ่ายแต่เรา เพราะว่าถ่ายแต่เราไม่ได้แต่ตัดภาพมาเขาเอากล้องฟาดเราเข้าใจไหมเอาแต่ใจเก่ง คือกำลัง <laughs> เดี๋ยวตอนนี้กำลังต้องแบบว่าปรับทำใจนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวการเดินอ่ะ ถ้าหลังจากวันนี้เป็นต้นไปอ่ะก็จะขึ้นเขานะ ไม่รู้ต้องขึ้นไปถึงนู่นหรือเปล่าอ่ะ คือเดินก็คือวันนี้จะประมาณชั่วโมงหนึ่งนะฮะ ไม่รู้จะต้องไปถึงไหนนะฮะ แต่ว่าวันนี้ถือว่าเดินเบาๆก่อนเดินใกล้บ้านก็พอ เนื่องจากว่า เพิ่งมาถึงและ ชุดเอาอะไรมาปีนเขาก่อน แต่ประเด็นคืออันนี้เดี๋ยวค่อยเมานะ อันนี้เป็นมือสองนะฮะ อันนี้เป็นมือสองที่เจ้าของร้านยืนยันบอกว่าเอาไปเถอะ คืออยากให้เพราะว่าไปช่วยโปรโมทร้านเขาไปซื้อเสื้อมา 2-3 ตัวแล้วช่วยโปรโมทอ่ะ แล้วเขาก็บอกว่า DM มาบอกว่าอันนี้เป็นของเหมือน เพื่อนเขาที่ขายให้เขาแล้วแบบเขารู้สึกว่าเป็นเรามากๆลุคทั้งหมดอ่ะมันไม่เหมาะกับการเดินเขา มันไม่เหมาะกับการเดินป่า เดชะบุญรองเท้าเห็นไหมรองเท้ากับกางเกงก็ไหวอยู่ ต้องเป็นรองเท้าเดินขึ้นเขานะ เพราะว่า เป็นรองเท้าที่ ต้องยืมคุณแม่ของพี่พอมาโชคดีไซส์เดียวกันนะจ้าไม่ต้องซื้อใหม่จ้าแวร์วนไปของจริง พี่ดูบรรยากาศนะ คุณ มันเหมือนพี่รู้สึกว่าพี่อยู่ใน Game of Thrones อะ มันเหมือนพี่กำลังแบบมาเยี่ยมครอบครัวสตาร์กนะคะจอห์นสโนว์เนี่ยน่าจะอยู่สักหลืบ พี่ว่า นะคะคุณดูสิ คือเอาง่ายๆนะ ถ้าหลัวปล่อยกูทิ้งไว้อะ สักที่คนนั้นอะปุ๊บรถยนต์แป๊บนึงค่ะ เอาง่ายๆนะ ถ้าหลัวปล่อยกูทิ้งไว้สักที่อะกูจบเลยอะทุกคนหลัวหันมาคอนแล้วอะขอเดินเร็วก่อนนะ แกล้งเดินเร็วแป๊บนึง ตัดภาพก่อน ดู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  It's amazing, isn't it?
It is, yeah. Beautiful.
นี่
Yeah.
Is it cold?
It's not too cold, actually.
อือฮึ
If you wear the right clothes.
<laughs> พอบอกว่าก็ไม่หนาวนะ ถ้าใส่เสื้อผ้าให้มันเหมาะ เฮ้ย Oh, come on.
I'm not suggesting you're not wearing the right clothes, but you have to wear the right clothes for this kind of situation, and then you're warm and cozy.
Yeah, warm แหละ อุ่นแหละ อุ่นแหละ
So as long as you're warm and cozy, you're wearing the right clothes.
I'm warm.
Good, good.
I'm warm. Yeah. ไม่มั่นใจว่า cozy หรือเปล่านะฮะ แต่ warm เนี่ย warm แน่นอนนะฮะ วันนี้ก็โหบรรยากาศรอบตัวคุณจะหมุนไปเรื่อยๆนะวันนี้เนื่องจากมันเหมาะมากกับการให้คุณได้เห็น vlog ขิงข่านะฮะ vlog ขิงข่าด้วยคอนเซปต์ขิงข่ามาก ตัดเองเชื่อมเอง จบที่แปลว่าไม่จบ bye bye ที่แปลว่าไม่ bye bye เกือบ 18-19 ตอนแล้วมะ คุณชอบมันเหรอ <laughs> คุณตามดูจังเลยอ่ะ ไม่คิดว่ายอดดูเหมือนแบบแต่ละตอนจะแบบ หมื่นนะหมื่นนี่คือแบบ เหมือนจัดคอนเสิร์ตเมาอะแล้วคนหมื่นคนเข้ามาดูทุกวันอะ ช็อกทำตัวไม่ถูกเลยอะอู้นก ไม่มีอะไรเลย นกบินก็ถ่าย Are we in the north?
We certainly are. Yeah.
Yeah?
Yes. Well, the very north of England, yeah.
Yes. Where are we exactly?
Yeah. My hat's sticking up a bit, isn't it? But
No. Where are we exactly?
we are in the Lake District,
Mm-hmm.
which is part of a county called Cumbria
Mm-hmm.
in the northwest of England.
Mm-hmm.
Have you been here before?
Many, many times. Not to this exact place, but to the Lake District. We came here every year when I was a child for family holidays.
อือฮึอือฮึอือฮึแต่นะคะ but this is our first time here
Yes.
together
Yes. And your first time here.
นะคะ It's my first time here. นี่เป็นครั้งแรกของพี่นะคะระหว่างว่ามันจะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายนะคะ ระหว่างที่เดินอยู่จะบอกว่ามันจะมีแมลงต้องระวังนิดนึงนะพี่เคยเดินแล้วก็พูดนี่แหละ แล้วกินแมลงเข้าไป แมลงไม่ผิด แมลงไม่ผิด เอาดีๆ ระหว่างที่เดินมันจะมีแมลงเล็กๆเต็มไปหมดเลย คุณต้องระวังเวลาคุณเดินแล้ว vlog อะพี่เคยกินเนี่ยเคยกินอักเข้าไปตัวสองตัว แมลงไม่ผิด แป๊บหนึ่งนะ คุณเห็นไหมจะมีแมลงเล็กๆ คุณเห็นไหม นั่นแหละ เขาจะอยู่ทุกที่ เขาไม่ผิด เขาใช้ชีวิตของเขาอยู่ มึงต่างหากอีมนุษย์ เดินเข้ามาแล้วมาพูดไม่หยุด ขอปิดปากก่อนนะฮะ เดี๋ยวกินแมลงเข้าไปอีก ไม่ใช่ไม่ได้ตั้งใจไว้ว่าจะมากินแมลงวันนี้ คุณดูความอลังสิ เนี่ย ถือว่าคุณอยู่ที่นี่กับเราใน vlog ขิงข่า ไม่ต้องมีตัวเราก็ได้บางทีอะธรรมชาติอะให้เขาอยู่ของเขาไปเถอะ เราอยู่แค่ข้างหลังเขาบ้าง ไม่ต้องเอาตัวเราไปแปะนะ อ่ะ พี่ขอมอบเคล็ดลับ ซึ่งไปนู้นล่ะ เคล็ดลับของพี่ ใครจะมาที่แบบนี้นะ ที่มันห่างไกลผู้คนมากนะ พี่บอกเลยว่าถ้าง่ายสุดของพี่นะ ทางลัดก็คือมากับหลัว แล้วก็ต้องให้หลัวเนี่ย แบบว่า พาไปอ่ะ นี่คือพี่ตามหัวใจตลอด ในขณะที่หลัวต้องอะไร อ่านแผนที่ ต้องแบบมีเป็นแบบ navigator ติ๊ก ต้องอะไรใดๆอ่ะ แต่เรา ฮัลโหล นึกออกปะดังนั้นนะคะ นั่นคือเคล็ดลับในการมาเที่ยวของพี่ แต่ถ้ามากับเพื่อนก็โอเคนะ ถ้าเพื่อนสามารถที่จะแบบช่วยเราได้ หรือถ้าเราเป็นคนคนนั้นได้ก็รอดเช่นเดียวกันนะคะ พบคนอู้หนึ่งคน พอเดินมาถึงปุ๊บ บอกว่า นี่คือน้ำตกที่เรามาหาหรือเปล่าพี่พอแบบไม่ นี่แค่แม่น้ำเท่านั้นไปเดินต่อ ไป คือมันดีมาก ให้คุณฟังเสียงธรรมชาติ ไม่มีเสียงพี่เลย ไปด้วยกันค่ะ พี่ว่า concept หนึ่งที่มันจริงมากอะนะ คือเราอะต้องการธรรมชาติ แต่ธรรมชาติอะ <laughs> เขาต้องการเราหรือเปล่าคุณว่า ดังนั้นก็นะคะ คุณคะ เราทุกคนต้องการธรรมชาตินะคะคุณช่วยกันหน่อยคุณสวยมากเลย ให้คุณเห็นช้าๆเลยนะฮะ นี่กำลังจะเดินไปที่น้ำตกนั่นแหละ แล้วก็ อุ้ยลื่น พี่จะบอกนะว่าคุณต้องระวังเวลามาอะไรแบบนี้นะ นี่เตือนตัวเองด้วยเพราะว่าเนี่ย เดินลงมาข้างล่าง แล้วดูสิ อย่ามัวแต่ถ่ายรูปถ่ายคลิป ต้องมองซ้ายมองขวาให้ดีต่อให้เราจะเป็นแบบ vlogger ถ่ายรูปเล่นนะ คือเมื่อกี้พี่เดินลงมาข้างล่างเพราะว่า หลัวเราไปละ คือเราอ่ะก็ต้องรับบทแก่นๆบ้างว่ามาเดินธรรมชาติ เราก็ต้องแบบเฮ้ย ได้เว้ย ลงมาได้ แต่จะบอกด้วยนะว่าจะรับบทแก่นๆหรือว่าจะรับบทนางแก่นหรืออะไรอ่ะ ให้ระวังด้วยนะคะเดี๋ยวพี่ขอปีนขึ้นไปก่อน พี่จะไม่ vlog ไปพูดไปไม่แนะนำนะคะ ขอปิดก่อนไปขึ้นมาแล้ว จะรับบทนะคะ บทเรียน จะรับบทนางแก่นนางเซียวเนี่ยก็ช่วยแคร์นะคะ ช่วยแคร์ความปลอดภัยด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าจะเอาแต่ impress ผู้ชายทำให้ผู้ชายประทับใจแล้วตกลงไปตูบไม่เอา มองทางไหนก็สวยเนี่ย ไม่เจอน้ำตกสักที มัวแต่เดินเล่น น่าจะหลงทางละ ช่างมันน้ำตกค่อยว่ากัน แต่ตอนนี้ มาดูสิ่งที่อยู่ตรงหน้า เดินอยู่แล้วพี่พอบอกว่า มีแกะอยู่ข้างบนภูเขากำลังโพสอยู่อะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบแกะไหนวะ แล้วอันนี้ก็หา แกะไป หาแกะไป หา อ่ะ เล่นเกมหน่อย หามาแกะอยู่ไหนเร็ว เร็ว ก่อนซูม เจอแกะมา เร็ว ดิฉันซูมมานะ ซูมอีก เจอแกะยัง คุณไอ้แกะตื่นเต้นอยู่นะคุณ ขิงข่านั่นนะแกะอยู่นะ แกะ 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 แกะหรือเปล่า เธอคือแกะหรือเปล่า สักพักพอซูมเข้าไปไกลๆ กูไม่ใช่แกะ อ้าว แกะ แกะแหละ เธอคือแกะชัดๆนะ <laughs> คุณอย่างที่บอกนะ ไม่มีกฎของการนั่งดูนะ ออกได้นะคะ อยากออกได้นะ นะฮะ Are we lost?
No.
Are we lost?
No. I'm just not sure if the route that I was thinking of is going to be take us too long before lunch. Because it will take us up and then round.
Because และหลัวบอกว่าไหวไหม เดินสักรอบหนึ่งวนขึ้นไปตรงนู้น วนขึ้นไป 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 แล้วไปเจอน้ำตกสักอย่างไหวไหมกุ๊กกูแหละ กลัว กลัว กุ๊กกูไหวแหละอะผัวอยากดูน้ำตก เราก็ต้องดูน้ำตกคุณ การอยู่ในความสัมพันธ์เป็นเรื่องของการนะคะ ถอยคนละก้าว ตอนนี้พี่นั่งพักอยู่ พอพี่ไม่ชนะ พี่ต่อรองไม่ชนะ ถอยคนละก้าว กูถอยมากกว่าวันนี้ นางจะไปดูน้ำตกให้ได้ ฉันเลยต้องรับบทนางอู้ เจอมานั่งปุ๊บ พุ่ง นั่งเลย เลย นะคะ รักธรรมชาติ แต่วันนี้ก็ต้องรักตัวเองด้วย เพราะว่าการเดินทางที่นี่ก็คือ 7 วัน 7 วันของการขึ้นเขานะคะคุณคะ แต่มีความสุขนะจริงๆบ่นไปงั้นแหละบ่นขิงข่าแต่จริง ไม่ติดนะคะพูดตรงๆ <laughs> Paul
Yes.
Are we lost?
No, we did the longer route in the end.
คือผัวทุกคน คือ <laughs> นางซ่อนอยู่ในพุ่มไม้ Are you sure we're not lost?
No, because there's a stile there, and there's a stile there.
โอเค ฉันขอบอกหน่อยนะ วิวสวยนะอ่ะดูนะ ฟังนะ คือวันนี้กะว่าเดินเล่นๆ ชุดก็เลยเป็นอย่างนี้นะ ไม่งั้นก็คงแบบว่า ไม่เท่านี้นะ และดิฉัน จากข้างล่างน่ะนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ข้างล่างตรงนู่นนู่นนู่นกูน่ะนั่นกูน่ะเนี่ยกูน่ะกูเดินขึ้นมาเนี่ย adventure เนี่ยกูเป็นใคร Black Widow หรอ กูเป็นใคร เดินขึ้นมาคุณทางความชันน่ะ นี่เริ่มโกรธแล้วเริ่มหิวความชัน คือชันมาก รักผัวแค่ไหนมีสิทธิ์บ่นนะ ยังไม่จบ ไปอีกน้ำตกเนี่ยอ่ะแล้วดูความอันตราย พูดเลยนะ ทุกอย่างในร่างกายมันไม่มีประโยชน์กับการปีนอะไรทั้งนั้นน่ะ โชคดีจังเลยได้รองเท้าแม่มา ไม่งั้นกูตุ๊บกูพูดเลย ผัวปล่อยกูไว้เถอะ กูไม่ไป ทุกคนแยกย้ายนะ ปีนต่อก่อนนู่น อีกนิดเดียวเองอะอีกนิดเดียวเอง อีกนิดเดียวเอง นู่นไปนู่น อีกนิดเดียวเอง This is funny. Tell me what I have to do.
Well, the next stile we have to cross is a little bit more extreme than the last one.
ดิฉันต้อง
Yeah. There are stone steps, and then there's a little gap in the wall.
ผัวบอกว่าก็น่าจะปีนข้ามไปได้ ฉันให้ดูที่ฉันปีนก่อนแป๊บหนึ่งนะ ชันมากเลยอะเนี่ย ให้กูปีนข้าม แล้วรูเล็กมาก <laughs> ข้ามไงก่อน แล้วนางบอกว่าถ้าไม่อยากข้ามก็ไปทางอื่นก็ได้นะ ก็คือลงไปใหม่ No, alright, let's do it.
Yeah.
You think I can do it?
Yeah, of course.
I can't think.
พูดเลยนะ ยังไม่ถึงน้ำตกดิฉันเดินมาครึ่งชั่วโมงแล้ว ผัวยันว่าไม่หลง เชื่อผัว มีดอกสัญชาตญาณตัวเองบอกว่าหลงชัวร์แต่สวยอยู่นะ ยังยืนยันคำเดิม ว่าสวย แต่เนี้ยคุณใส่เสื้อแบบเป็นเสื้ออุ่นมากต้องถอด เพราะว่าร้อนมาก เพราะว่าเดินจนคุณคือเมื่อกี้ถ้าคุณเห็นว่าฉันปีนเขาขึ้นมา เฮ้ย พลังแห่งความรักอ๋องงอ่ะ คุณปีนเขาสูงมันแบบไม่เคยสูงมาก่อน ตอนเรียนรอดอกูยังไม่เหนื่อยเท่านี้เลยอ่ะ คุณอย่าตามหัวใจมากเลยอ่ะ เอาสมองไปบ้างอ่ะ ถ้าผัวชวนไปเดินเล่นเอาจริงคือถ้าไม่ไปก็ปฏิเสธเถอะ ให้เขาไปคนเดียว อะไรนะอะไรนะไม่รู้อ่ะเราไม่รอกูเลยมึงดู เหมือนแบบรีบเดินรีบเดินอีกคนบอกขิงข่ายังตัดภาพที่น้ำตกไม่ได้ เพราะกูหาน้ำตกไม่เจอค่ะ เธอคือผลไม้ผิดหรือเปล่า ฉันไม่รู้ ฉันไม่กินอะไรทั้งนั้นตอนนี้ฉันเอาตัวรอดก่อน ทุกคนแยกย้าย ปิดปิดก่อน ไม่ไปน้ำตกแล้วนะ เปลี่ยนใจเพราะหิว เพราะว่าเลือกทางที่ขึ้นเขา แต่ว่าพอลงมาปุ๊บน้ำตกอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ Paul
Yes.
Can you tell them what I did? Tell them how brave I was.
Yes, he was very brave. We walked through some bracken and up a little sort of hilly bit.
I climbed a mountain and managed to survive. ทุกคนดิฉันปีนเขาดิฉันจะบอกเลยนะว่าเขาที่เมื่อกี้ดิฉันไปมา คือประมาณตรงนู้นเลย ตรงนู้น ตรงนู้นนู่น กูพูดเลยนะ แล้วกูลงมาเนี่ยกูรอดได้ไงก่อน งงมากเลยอ่ะ งงอ่ะ ดังนั้นวันนี้ลาแค่นั้นน้ำตกเนี่ย เราค่อยไป เพราะว่าหิวแล้วเหนื่อยนะคะ ใครอยากเห็นภาพน้ำตกก็พิมพ์คำว่าน้ำตกไปใน Google แล้วก็ดูน้ำตกไปก่อน แต่น้ำตกที่พี่จะไปเนี่ยพี่ยังจำชื่อไม่ได้เลย เดี๋ยวเอาเป็นว่าพี่ขอเวลากลับไปพักผ่อนกินข้าว วันแรกเอง วันแรกเอง และถ้ารู้อย่างนี้ กูจะไม่แต่งตัวแบบนี้มา ถ้ารู้อย่างนี้ว่าผัวจะพาปีนเขาขึ้นไปตรงนู้นจะไม่ทำตามหัวใจขนาดนี้ บทเรียนวันนี้จาก vlog ขิงข่านะคะ ตามหัวใจแต่ใช้สมองด้วยนะคะ ถ้าผัวจะพาไปไหนถามก่อนว่าปีนเขาหรือเปล่า แล้วถ้าปีนเขาก็ทิ้งเขาไปได้ ให้เขาไปเอง ถ้าเราไม่พร้อมปีน Yes อ่ะทุกคนแป๊บหนึ่งก่อน พี่พอลมีเรื่องจะบอก Paul, what do you want to say? What do you want to say?
I'm just pointing out, brave as LG was, my map reading got us exactly where we were meant to be, despite the fact that the path was overgrown. Couldn't see the path, had to find an alternative route. And my map reading got us right back, right to the where the path goes off to the waterfall, as intended. Thank you.
Okay, we were not lost. Okay? คือผัวต้องการยืนยันว่า we weren't lost เราไม่ได้หลงทาง เดี๋ยวกูเอาเถอะ เอาที่เขาสบายใจ กูขี้เกียจเถียงละ ลาไปด้วยภาพธรรมชาตินะคะ ซึ่งหลายวันนี้น่าจะมีภาพธรรมชาติค่อนข้างเยอะจาก vlog ขิงข่าของเรา ถ้าชอบตอนนี้พิมพ์กูกูค่ะ bye ธรรมชาติค่ะ และตัดกลับมาที่ภาพไม่ธรรมชาติ ธรรมชาติค่ะ เฮ้ย แยกย้ายไปทำงานไป
So this is the quickest route home.
หลัวพามาเดินเล่นแล้วผัวบอกว่าให้กลับทางนี้สิเพราะว่ามันสามารถที่จะพากลับบ้านได้เร็วสุดเลย แล้วดูทางที่ผัวกูเลือก ง่ายไหมคะทุกคน เดี๋ยวลองเดินให้ดูนะคะ ไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม ไปไง และวันนี้บทเรียนค่ะ ทางที่ผัวเลือกไม่จำเป็นต้องเป็นทางที่เราเลือก ไม่ไปค่ะ bye ค่ะ bye.